มีโหลกระสุนอยู่
มึงโดนฆ่ากี่รอบเนี่ยเหี้ย
รถไข่วะแม่งขี่วนไปวนมาอยู่เนี่ยเหี้ย
ไอ้สาวเดอร์ครับ
กูเดินอยู่เลยเฮียกูเพิ่งตายเฮีย
朝焼けに包まれて走り出した行くべき道を。
มันเพิ่งตายไปตะกี้เนี่ย
กูจะโทษความ
アーショートロー。あ
ผิดที่มันคนเดียวเหี้ย จะโทษความผิดที่มันคนเดียว
เอ้าไอ้เหี้ยกระสุนหมด
จะโทษ
กูสมด โอ้โอ้
บอกแล้วมันจอดรถเนี่ยมันจอดรถมันจอดรถมันจอดรถแหมมันจอดรถมาอยู่เบื่อ
กูกินเนื้อกีตาร์อะไรเฮียกูคือซิลเตอร์อุลตร้ามาร์
ทำพิซซ่า
กีตาร์อีกไอ้เหี้ย
ไอ้สปายแต่โทษ
<laughs>
เนี่ยมึงไปเปลี่ยนชื่อมึงไปแลกชื่อกับไอ้กีตาร์ไปเฮีย
เออ
กูแดกเนื้อสปายอร่อยเลยเฮียมึงเอา
ไอ้เหี้ยบอกแล้วสาวนี่เด้อมันขับรถไอ้เหี้ยกู โทษความผิดที่มัน
กูไม่ได้ขับรถมันไม่เจอกูไม่
อะไร มึงจอดรถไอ้เหี้ยมึงจอดรถมายิงมันนะเออกูคาดเดา
จังหวะนี้ก็
ก็เฮียนะกู
เก่ง
เดินเข้าร้านกับมันแล้วมันกูยืนยิงกับมันอยู่เลยเฮีย
แล้วมึงจอดรถเข้าไปในร้านไงเออนั่นแหละกูคาดเดาถูก
โอ้โหเฮ้ย กู
<laughs>
รถ
มึงเป็นนักสืบเอกมึงเป็นนักสืบเอกชน
ไอ้
รถที่ผ่ากูเป็นไม้เฮียมึงบอกกู
กูจิตวิทยาใส่เลย
ลาบูบูเดลาบูบูลาบูบูลาบูบู บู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 
จริงๆนั่นน่ะ
เฮ้ยเหี้ยรถแม่งดิฟไอ้สัตว์ ไอ้ กูดิ
<laughs> สเต็ป
ตายกูเด็กกูเด็ก
ลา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 กูขับรถชิวๆไม่มีใครยิงกูเลยอยากโดนยิงจัง
บอกไม่ได้ขับไง
โอ้ไอ้เหี้ยกูแบบไอ้นี่ไงกูเข้าขึ้นรถพอดีก่อนที่มันจะขับรถอ่ะ ก่อนที่มันจะลงมาจอดอ่ะเออใช่มันมีรถคันเออนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อเชื่อมาก
อ๋อ เป็นสิ่งที่น่าเชื่อที่สุดเลย
ไอ้เหี้ย
อาราคาเนคุริกิอาชิกาเนโกโกเนเต
โอ้ยรถโคตรเร็ว ชนแม่งเลย
ไอ้โซนนี้อะไรกูจะขับต่อได้ไอ้ควายมึงอะโอ้โห ไอ้ควายชนกูไม่ได้โง่ โอ้ยตามไปแล้วไอ้น้อง
เนี่ยกูคือชาวทำจัด
ขับรถชิวๆขับรถชิวๆขับรถชิวๆ ทำอะไรอะมึงอะทำอะไรอะทำอะไร
รถกูทรงตัวอยู่
ทำอะไรทำอะไรมึงทำอะไร ทำอะไรมึงทำอะไรทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรกู เฮ้ยทำไมไม่เห็นในแมปวะหรือมันจะซ้อนแผนกูเฮ้ย กูรู้นะไอ้สัตว์มึงจะดักหน้ากูอะ
กูดักหลัง
เฮ้ยไอ้นี่ใครอันนี้กูอันนี้กูไอ้สัตว์
อ้าวเหรออ้าว
ชนกูทำไม
กูนึกว่าไอ้นี่
เอ้าไอ้ควาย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 ทำอะไรอ่ะเออทำอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรอ่ะ
ชนกูซะงั้นบอกกูดักหลังไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
แล้วบอกพูดแล้วพูดอย่างมั่นใจเนี่ยกูดักหลังไงอะ
โอ้ยรถมึงไม่เป็นอะไรเลยเหรอวะ กูแข็งจังวะ
ใครกูนะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยตายเลย
ไอ้เหี้ยชาวทำแบบอนาถไอ้สัตว์
แต่มันหนัดรถชนตาย เอ้ามึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยชนกูดิอยากโดนชนเอา
เหี้ยชาวทำแบบอนาถเนี่ย
กูจะเข้าไปชนยังไง
เอ้ย
เฮ้ย
เราต้องยิงรถมันให้แตกเหี้ย
รถกูแตกได้เหรอ
รถตกสัตว์ รถพันพ่อมึงเตะได้อะ
ได้ดิรถ Free Fire ไอ้เหี้ย
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับ Free Fire
แม่งเห็นไม่ระเบิดเลยเนี่ย Free Fire เหี้ย
กูเอาเอ้ามัน Free Fire มันระเบิดได้ไอ้เหี้ย
แล้วนี่มันใช่ Free Fire ไหม
ใช่
เออเหี้ย
เนี่ย Free Fire เนี่ยคล้ายๆกันเลยเนี่ย
เว้ย
ไอ้นี่คิดว่า Free Fire เกม Free Fire อะไรวะ Free Fire รุ่นใหม่ไอ้สัสฟรีควายเออฟรีควาย
Free Fire
ไอฟรี
ฟรีแลนซ์
ทำไมกูรู้สึกเหมือนโดนยิงเลยวะ
มึงหลอนนะเฮีย
เออกูนี่แหละยิงมึงเจ็บไหมมึงอ่ะ
เจ็บดีแต่กูตาย
ตายคารถไอ้ควาย
กูไม่เจ็บ
ตาย
กูไม่เจ็บแต่กูตายเลย
มึงโดนกูยิงใช่ไหมเนี่ย
เออ
แม่งตาคารถเลยเฮียเอ้ยใครพังกระจกรถ
ไอ้เหี้ยมึงบอกว่าใครยิงวะกูนี่แหละยิงป้างเรียบร้อยตายเลยตายคารถเลย
กูกำลังจะไปชนพนักงานแมคโดนัลล์เลย
ไม่ไม่มึงก็ชนจำท่ามือ
ไอ้เหี้ยแม่งบอกใคร ใครยิงกูวะกูนี่แหละยิงป้าง
เนี่ย กู กูแอบแล้วเฮียกูไม่อยู่แล้วกูแอบแล้วเฮีย
ใครยิงกูวะกูนี่แหละยิงป้างเรียบร้อยเลย
กูแอบแล้วหาไม่เจอหรอกกูชาบูทำ
ทำไรอะทำไรอะ
หาไปเจอก็ยิงกับบัตรเลย
อุปกรณ์
ไปไหนไปไหนไป
คุยซุยซุย
ใครมาเดินผ่านมาเฮีย ใครมาขับรถผ่านมาเฮีย
กูก็เห็นเนี่ย
โอ้ยไม่ มันจะตายอีกแล้วเชียว กูอุตส่าห์เห็นก่อนเลยกูอุตส่าห์รีบซูมจอแล้วรีบเปลี่ยนรีบหยิบปืนไอ้เฮีย
กูไม่จำเป็น กูหยิบปืนทีหลังแล้วก็ยิงหัวแม่งเลย ถ้าใครมันขับรถอะไรแถวนี้วะ
กูยิงตีมาไหนเฮีย
ใจดีจังพี่ใจดีจัง
เออควยเถอะ
ไปเจอพนักงานแมคโดนัลล์
แมคโดนัลล์
ไอ้เหี้ยกูเลยใจดีจังครับใจดีจังครับใจดีจังครับ ใจดีจังครับ
รถคันนั้นเป็นของกู
อะไรรถของกู กูเป็นคนซื้อรถนี้ทั้งหมดแต่ควาย
มึงไอ้กีตาร์มึงอย่าพูดนะไอ้กีตาร์คุยอะไรสปาย
เว้ย
ไอ้เหี้ยมันจะผีตาย
ชื่อกูมันใกล้เคียงกับกีตาร์ตรงไหนวะ
รถของกูรถของกูรถเป็นของกูแล้วมึงอะตายแล้วเจ้าของต้องเป็นของกูไอ้สัตว์ว้าว
รถกูช้าไปเต่าเลย
ไอ้ไม้โคตรเก่งอะไอ้ควายรถอย่างช้ารถเต่าๆไอ้เหี้ยไปซื้อรถใหม่แล้ว
ใครไม่ขี่เฉียวกูไปวะ
อ๋อไม่มี
พ่อกูเอง
มีอยู่คนเดียวเลยสัตว์
เออพ่อกูเองเนี่ยไอ้เหี้ยกูคือพ่อมันเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะตามหามันอยู่
โอ้ยรถคันนี้มันเฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่
อะไรวะอะไรอะไรอะไรวิ่งผ่านวะ
มึงไม่ทางรู้หรอกกูเพราะมันอาจจะเป็นไอ เอ็นจีก็ได้เฮีย
เฮ้ยไอ้ควายกู
สาม
ใครสักคนหนึ่งกำลังขับรถอยู่อะ ว้าว
เฮ้ยไม่ใช่แค่ใครสักคน
ไอ้เหี้ยจะออกรถทัน ดีนะ
ไอ้เหี้ยรถกูแล้วมึงจะอัดตูดรถกูทำเหี้ยอะไร
กูเบียดกูเบียดกูเบียด ไอ้เหี้ยตัวละครเด็กไอ้เหี้ยมันลักพาตัวนี้ไปแล้ว
สมควร
อะไรวะ อะไรลูก
ไอ้เหี้ยมันลักพาตัวนี้ไปแล้วไอ้เหี้ยมันตู้ลักพาตัวเด็ก
เฮ้ยมันลักพาตัวด้วยเหรอเดี๋ยวกูไปช่วยนั่นขับชนในควาย
มึงขับชนอะไร
มันลักพาตัวเด็กไปสามคนไอ้เหี้ย
ชนแม่
กูดักเลยเหี้ย นั่น นั่นไม่ใช่เนทนั่นไม่ใช่เนทเอ้ยนั่นไม่ใช่สบายไม่ใช่เนทนี่หว่า
ไอ้สัตว์รถก็ตั้งใหญ่มึงมาขับเข้าซอกแคบๆวะไอ้เหี้ย
อะไรวะ เอ้าแล้วรถกูผสมพันธุ์เลย
ชิบ เอา
มันอยู่ไหน
มันอยู่สุดแล้วมันอยู่ตรงร้านค้าหลังร้านค้า ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงหลังร้านค้า ไอ้เหี้ย ไอ้โดนยิงอ่ะลากหัว
ไอ้สัตว์
ย่า
หนังร้านไหนวะเอากูเจอแล้ว
หลังร้านค้าไอ้เหี้ยตรงแบบสุดขอบแมปเลยไอ้เหี้ย หลังร้านค้าสุดขอบแมปอ่ะ เอ้ยเอ้ยมันอยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านบ้านหลังร้านค้าบ้านหลังร้านค้า
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
Viewing of this tape is prohibited.
ไอสัตว์รถแม่งชนขนาดนี้เหี้ยของจริงแม่งจะพังบ้าง
รถคงกระพันไอ้เหี้ยรถมึงเป็นอินวีอาร์
โอ้
เรียบร้อ
โอ้
ย
โอ้
อะไรวะ
ไอ้กีตาร์มันกกตูดไอ้กีตาร์เฮียสบาย
ได้แล้ว
สบายมันกกตูดแล้วกูเลยเข้าหลังแม่งเลย กูเป็นแบบมาร์คในอาร์34ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นไปตามแผนของกู ไอ้เหี้ยมันเป็นไปตามแผนของกูเหี้ยเป็นไงล่ะ
เอ็กซ์ลูซีนีมาจัด
Absolute Zero
เอ็กซ์ลูซีโร่
รถ
อันนั้นหายไอ้เหี้ยหายทั้งโลกเลยสัส เอ้ยอันนั้นการน้ำแข็งดิเหี้ย
โดนรถชนเป็นที่อะไรกันวะ
กูเป็นพวกซาดิสไงกูชอบโดนรถชน เฮีย โอ้ยเฮียกูเกิดโดนรถชนไอ้สัตว์กูเกิดโดนรถชนจริง
ชอบโดนรถชนแล้วมึง ชอบโดนรถชนแล้วมึงอยู่รอดมาถึงวันนี้ได้ไงเนี่ย
ๆกูบอกกูล้อเล่นเนี่ยเมื่อกี้กูเกิดโดนรถชนเลยสัตว์ แม่งรถเฉียวหน้ากูเลยไงอันนี้กูฟ้องได้ปะ โอ้ยเฮีย
รถชนกูเองรถชนกูเอง
ตายเลยเฮีย
กูโดนรถกูโดนลงจากรถรถชนกูเอง
กากว่ะกากว่ะ
โดนรถชนกูเองคืออะไรวะ
ม
โดนรถชนกูเอง
มันอะลงตอนรถกำลังอันนี้เว้ยกำลังขยับแล้วรถมันเลยชนมันไอ้เหี้ย
เอ้ยควาย เหี้ยมันต้องเสือกชีวิตกูกูชนแม่งเลยไอ้ปลา
เอาอ่ะเอากลับมาด้วยกันไปไปเลยไปด้วยกัน
เอาติดรถด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยติดรถด้วย
ติดรถเฉยเลยเฮียอ่ะโอเคไปด้วยกันเลย
เฮ้ยไอ้สบายมาลากกูดิสองคนติดรถอยู่เนี่ย
ไอ้สัสไม่โดนกูหมด
มาดิมาดิมาดิ
ไปกันไปกัน
มาดิ เฮ้ยไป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 ไว้ควาย
อ๋อกูปาสวยเลยกูแหลกเลยเฮีย
โอ้แม่ง บอกแล้วรถนี่มันเร็วเหี้ยทำไม่ได้
ไม่ใช่กูแหลก
โอ้ยทำได้ทำได้ทำได้โอ้
ไอ้เว้ย
กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้ หาที่แอบเร็ว เอา
ทีมค้างไปกู
ไว้ เร็วเร็วอันนี้นอกแอบเร็ว
เอากูก่อน ไปกูโดนเรื่องสอง โอ้กูเจ็บหนักเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยแล้วยิงมันยิงมัน
นี่มัน
สวย
ตายได้เหี้ย
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียวิญญาณวิญญาณเฮียวิญญาณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
spy เนี่ย
เอาเหี้ยต้องไปดันรถไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้เฮีย
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหตายคารถเลย
กูยิงคารถเลย
เฮ้ยมึงเอารถนั้น มึงเอารถนั้นมึงเอารถนั้นมึงเอารถนั้นมึงเอารถเลยมึงเอารถเลย ไอ้รับกูรับกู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 เองกูเองกูเองเอ้ย
ขอโทษ
เออ
ไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเองกูเอง
กูทำให้กูเองไม่ทัน กูทำไม่รู้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ผมมันจะเป็นเขาไม่ถอนตัว
ไอ้เหี้ยแม่งคำเบรกเลย
กูขอโทษกูขอโทษ
อ้าว
ไอ้เหี้ยหน้าจอกูบึ๊กหน้าจอกูดับเลยขึ้นสวรรค์เลย
กูเบรกแล้ว
ขึ้นสวรรค์
กูเบรกแล้วกูเบรกแล้ว ขอโทษ
รถมันแรงเกินไป
กูเห็นใครเนี่ยเอาเว้ยจอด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 
ไอ้นี่สปายด้วยว่ะ เร็วมึงรีบมา
กูลังวิ่งอยู่ วิ่งช้ามาก
ช้าเป็นเต่า
เร็ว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 
เฮ้ยมาไล่กูดิควายมาไล่กูดิ
สัตว์ได้
ไอ้เนทสับคนขับกัน
สลับสลับเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันตามมาเร็ว
เร็ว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 ขึ้นรถเร็วขึ้นรถติขึ้นรถติ
เอา เฮ้ยก็รับดิไป มายัง เฮ้ยมายังวะ มายังวะเฮ้ยยัง
จังโอม
ไอ้นี่แหละกูเก็บไฮไลท์ได้เลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกลายเป็นการขับรถดิฟกันซะแล้วขับรถดินกัน
ขับรถไล่ล่าไอ้เฮีย GTA สัตว์ อันนี้ GTA 7 ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
GTA 7
GTA ภาค 7นะครับผมภาคใน Roblox ไอ้เหี้ย GTM ภาคแยกไอ้เหี้ย
นี่มันดักยิงกันนั้นเอ้ยนี่นี่ อ๋อ กูกะว่ากูจะลงรถด้วยแต่กูจะมายิงมันไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
แม่งจะลงรถด้วยไอ้เหี้ยแล้วกูขับรถอยู่ไอ้เหี้ยมันก็เลยโดนรถกูชนตายไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหน
ที่อ่ะ
เป็นคนที่
ไม่ได้บอก
อ้า
ตายแล้วไอ้เหี้ย บุกวนมาที่เดิมวนมาที่เดิมตรงที่สปามาดักยิงอ่ะ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เฮ้ย
เบรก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 เบาเบาเบา
เอากูค้าง
ไอเน็ตค้าง
เอากูไม่ได้ค้างกูหรอกมึง
อ้าว
กูมาดักยิง spy เลยเนี่ย เน็ต
รถกูก็หันช้าชิบหาย
รถมึงกากไงรถไม่ได้คุณภาพ
กูเอง
ไม่ได้ รถกูเร็วเห็นไหมไปถึงที่อย่างไวอ่ะ
เน็ตเน็ต เน็ตเน็ตเน็ต
อะไร
กูไม่ได้บอก โอ้ยเหี้ย
นี่ไงอะไรบอก
กูอ้า จบว่าจบจบมาจบจบจบไฮไลท์จบไฮไลท์ปิดอาคลิปเลยเหี้ย
อ้า
โอเค สวัสดีทุกคน ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ ซึ่งผมจะมาประกาศว่าคลิปอาจจะลงช้าลงมากๆ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่าง แล้วก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออก ซึ่งอยากให้คนเสนอคอนเทนต์ได้นะครับ แต่ว่าขออันที่ผมน่าจะทำได้นะ ไม่ใช่แบบไม่เอาสิ่งที่แบบมันน่าผมไม่น่าทำได้มานะ อย่างเช่นแบบเล่าประวัติอะไรเงี้ย หรือเทคนิคการเล่นตัวละครต่างๆใน Forsaken หรือ ไอพิราเชตแต่ซึ่งพิราเชตตอนนี้ผมเบื่อมาก แล้วก็ตัว intro นี่อาจจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคลิปเกมขอใช้ intro แบบนี้ไปก่อนครับ แต่ว่าถ้าเป็น คลิปแบบอะไรอะ ข้อมูลอะไรเงี้ย อาจจะเป็น intro แนวแบบเดียวคนนี้ฮะ โอเคครับเรื่องที่แจ้งให้ทราบคุยประมาณนี้นะครับ โอเคไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ